ค่ะ จากวิดีโอที่แล้วที่คุณครูพานักเรียนออกแบบ BG ไฟล์นี้ BG ใน Photoshop เสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ตัดใช้เครื่องมือตัด Save for Web มันจะได้ไฟล์ index.html มา 1 อัน กับโฟลเดอร์ image มา 1 อัน ซึ่งรูปใน image พวกนี้นะคะ ที่เราตัดมาเนี่ย นักเรียนอย่าลบทิ้งนะ ถ้าลบทิ้งแล้วเว็บไซต์นักเรียนจะแหว่ง เก็บไว้แบบนี้แหละ เมื่อได้แล้ว เราจะเอาไฟล์ index.html นี่แหละค่ะ ไปทำต่อใน Dreamweaver มาดูกันนะคะว่า พอเอา index เข้ามาใน Dreamweaver แล้วมันจะเป็นยังไง นักเรียนก็เปิด Dreamweaver ขึ้นมานะคะเมื่อเปิด Dreamweaver ขึ้นมาแล้ว ปกติในชั่วโมงเรียนคุณครูจะสอนให้เรียนไปที่เมนู Site แล้ว New Site เพื่อกำหนดว่าไซต์นี้จะเก็บไว้ที่ไหน ซึ่งคุณครูสอนแล้ว แต่ถ้าเกิดว่านักเรียนแบบว่า วันนี้เรียนใช้เครื่องข้างบน ตอนเย็นอยากมาทำที่เครื่องข้างล่าง คือนักเรียนเปลี่ยนเครื่องบ่อย นักเรียนอาจจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะคะ คือให้นักเรียนคลิกที่เมนูคำว่าไฟล์ มันจะมีเมนูคำว่าไฟล์อยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ ล่างมุมขวาตรงนี้คลิกหนึ่งครั้ง แล้วมันจะมีไดรฟ์ให้เราเลือก ไดรฟ์ให้เราเลือก เราก็ไปเลือกไดรฟ์ที่เก็บแฟลชไดรฟ์ของเรา แล้วก็โฟลเดอร์ที่เราเก็บงาน ครูก็เลือกไดรฟ์ของครูคือไดรฟ์ i โฟลเดอร์ ไดรฟ์แฟลชไดรฟ์ของครูคือไดรฟ์ i แล้วครูก็มาเลือกโฟลเดอร์ที่ครูเก็บงานไว้ ครูเก็บงานไว้ชื่อว่า ปัทมา-201-99 คลิกที่เครื่องหมายบวก มันก็จะโชว์ สังเกตไหมคะว่า ถ้าแท็บตรงนี้นักเรียนเล็ก นักเรียนสามารถเอาเมาส์ทำให้มันเป็นลูกศรแบบเนี้ย ลากขึ้นอีก ลากขึ้น ลากลง ลากขึ้นได้ถึงนี้นะคะ ลากขึ้นมาให้มันเห็นชัดๆว่าในไฟล์เราเนี้ยมีอะไรบ้าง เมื่อนักเรียนเจอโฟลเดอร์งานตัวเองแล้ว ปัทมา-201-99 อันนี้นักเรียนต้องเก็บงานให้เป็นระเบียบเองนะ มันก็จะมีโฟลเดอร์ Image โฟลเดอร์รูปภาพ โฟลเดอร์ที่เป็น Photoshop ที่มันเป็น .psd สิ่งที่เราจะเอาเข้ามาทำคือโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า index.html index.html ตัวนี้นะคะ คุณก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาเลย ดับเบิลคลิกหน้า index.html ขึ้นมา สังเกตไหมคะว่ามันก็จะเป็นตามที่เราออกแบบใน Photoshop แต่พอเอาเมาส์ไปคลิกดูปุ๊บ สังเกตไหมคะว่ามันจะแยกกันเป็นชิ้นเป็นชิ้นอยู่ คือสิ่งที่เราตัดมานั่นแหละเห็นไหม มันจะแยกเป็นชิ้นเป็นชิ้นอยู่ นี่ แยกอยู่ โอเค เมื่อได้มาแล้วทีนี้ เราจะต้องมีข้อมูลของแต่ละอันตรงเนี้ยค่ะ จุดมุ่งหมายของครูคือ พอเอาเมาส์ไปคลิกตรงนี้ปุ๊บ ข้อมูลหน้าแรกต้องมาโชว์ตรงนี้ ตอนเวลาเล่นนะ ตอนพรีวิวดู เมื่อเอามาที่ Dream แล้ว เวลาที่เรา อันนี้คือโปรแกรมทำ แต่เวลาที่มันออกไปสู่เว็บไซต์ข้างนอก มันจะแสดงมุมมองยังไง ให้คุณกดที่รูปโลกตัวนี้ Preview สามารถเลือก Preview ได้หลายอันคือ in Firefox in Chrome in IE แล้วแต่เครื่องนักเรียนจะมีว่ามีเบราว์เซอร์ตัวไหนบ้าง กดตัวนี้นะคะ สมมติว่าครูเลือก in Chrome ครูก็ in Chrome อันนี้เอาไว้ทำ ใน Dream เอาไว้ทำ ส่วนตรงนี้คือเอาไว้ดู เห็นไหมคะ จุดมุ่งหมายของครูคือพอ Preview ดูปุ๊บ คลิกหน้าแรกมีข้อมูลหน้าแรกตรงนี้ คลิกอาเซียนมีข้อมูลอาเซียนตรงนี้ เรายังไม่ได้ทำข้อมูลตรงนี้ เรายังไม่ได้ทำข้อมูลตรงนี้ ตรงพื้นที่ว่างๆตรงนี้พับลง ตรงเนี้ยค่ะ ตรงที่เป็นกระดาษเปล่าๆเนี่ย ก็คือตรงเนี้ยมันเป็นที่ครูคลิกได้ทีละอันทีละอันมันเป็นรูปภาพเท่านั้นนะคะ รูปภาพที่เราตัด นั่นก็คือเราจะเอาข้อมูลมาวางตรงนี้ นักเรียนเอาเมาส์คลิกตรงรูปภาพชิ้นที่ใหญ่ที่สุดตรงนี้ แล้วกด delete ที่แป้นพิมพ์ จะมี cursor กระพริบกระพริบ ตามจริงแล้วเราพิมพ์ก็ได้ พิมพ์เนื้อหาก๊อปมาวางก็ได้ แต่มันไม่สวย มันไม่สวย คุณครูเลยใช้วิธีให้นักเรียนไปทำเป็นรูปภาพมาเลย นั่นก็คือมาดูที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บงานของนักเรียน โฟลเดอร์นี้ใช่ไหมที่เราเก็บรูปภาพ image index ตัวนี้ ดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ image รูปนี้ใช่ไหมคะที่เราลบเมื่อสักครู่ รูปชิ้นที่ใหญ่ที่สุด นักเรียนหาดูเองนะว่าชิ้นไหน ชิ้นนี้ ของคุณครูเป็นชิ้นนี้ ครูจะให้นักเรียนเอาภาพชิ้นนี้ไปทำหน้าข้อมูลต่างๆใน Photoshop ซึ่งครูจะพาทำในวันนี้นะคะ ไปทำหน้าข้อมูลต่างๆใน Photoshop แล้วค่อยเอามาแปะใน Dream แล้วค่อยมาแทรกเป็นรูปภาพใส่ใหม่ใน Dream ตรงนี้แทน เริ่มต้นเลยนะคะ เปิด Photoshop ขึ้นมา เราจะทำเอาหน้านี้ใช่ไหม เอาหน้าเปล่าๆเนี่ย หน้าชิ้นที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยมาใส่ข้อมูลหน้าแรก อาเซียนคือประเทศสมาชิกของเนี้ย ก็เปิด Photoshop ไปที่เมนูไฟล์แล้ว Open Open ปุ๊บ ไปเอารูปภาพในโฟลเดอร์ Image แล้วก็คลิกเลือกรูปภาพชิ้นที่ใหญ่ที่สุด ชิ้นที่มันเป็นว่างๆตรงเนี้ย ตรงนี้นะคะ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย แล้วก็ Open พอ Open ออกมาปุ๊บ เราก็ทำเหมือนเดิมคือปลดล็อกกุญแจ ดับเบิลคลิก ดับเบิลคลิก สังเกตไหมคะว่า ดับเบิลคลิกแล้วมันไม่มีอะไรขึ้นมา ไม่มีเลย นั่นก็คือรูปภาพของนักเรียนเนี่ยมันเป็น .gif ถ้าเป็น .gif ส่วนมากแล้วจะเอามาแก้ไขใน Dream ไม่ได้ วิธีการคือเราจะไปเปลี่ยนรูปภาพเนี้ยให้มันเป็น JPEG ให้มันเป็น dot ไอให้มันไฟล์มันเป็น item type มันเป็น JPEG เหมือนรูปหัวเว็บไซต์เรานะคะ อันนี้เอาไปแก้ง่ายๆ คือเปิด Paint ขึ้นมาค่ะ เปิดโปรแกรม Paint ขึ้นมา โปรแกรมวาดภาพที่เราใช้ตั้งแต่ประถมนี่แหละ เปิดโปรแกรม Paint ขึ้นมา พอเปิดมาแล้วคลิกที่สีฟ้าๆนี้นิดนึง แล้วก็ Open คลิกเลือกนี้ตรงไฟล์มัน Open พอ Open ปุ๊บ นักเรียนไปหารูปภาพเมื่อสักครู่ รูปภาพสีเขียวๆเมื่อสักครู่เนี้ยของคุณครู อยู่ในโฟลเดอร์ปัทมา 201 19 ในโฟลเดอร์ Image ภาพนี้ก็ Open ขึ้นมา นี่ Open ขึ้นมาเฉย Open ภาพมาแล้วเราจะเปลี่ยนให้มันเป็น JPEG คลิกที่สีฟ้าๆตรงนี้เหมือนเดิม แล้วเอาเมาส์มาชี้คำว่า Save As แล้วก็เลือก Type มันให้เป็น JPEG Picture ตัวนี้นะคะ เปลี่ยน เราเพียงแค่เอารูปภาพมาเซฟใหม่ให้มันเป็น JPEG กด JPEG ส่วนมากแล้วเราเอารูปภาพมาจากไหน มันจะ default save ที่เดิม เซฟที่โฟลเดอร์ปัทมา 201-99 แล้วก็โฟลเดอร์ Image เมื่อสักครู่ นักเรียนสังเกตดูนะ ถ้ามันไม่อยู่โฟลเดอร์เดิม นักเรียนก็คลิกที่แฟลชไดรฟ์ตัวเอง หาโฟลเดอร์งานเมื่อสักครู่ แล้วก็โฟลเดอร์ Image เมื่อสักครู่ ไม่ต้องเปลี่ยนชื่ออะไร ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรตรงนี้นะคะ เราต้องการให้มันเป็นชื่อเดิม แล้วก็เป็น JPEG แล้วก็กดคำว่า Save พอเซฟเสร็จแล้วปิด Paint เลย ปิด Paint เสร็จแล้วกลับมาที่ Photoshop สังเกตไหมว่าอันนี้มันปลดล็อกไม่ได้ใช่ไหม ก็กากบาททิ้งเลย ไปเปิดใหม่ไฟล์ Open แล้วสังเกตไหมคะว่าในโฟลเดอร์ Image เรามันจะมีรูปภาพเหมือนกัน 2 รูปเห็นไหม Index 8 เนี่ย อันแรกมันจะเป็น GIF อันที่ 2 มันจะเป็น JPEG นักเรียนสังเกตคือเอาเมาส์ไปชี้ไว้เฉยๆนะคะ มันจะเขียนว่า item type JPEG JPEG คลิกตัวนี้แล้วก็ Open เมื่อ Open ออกมาแล้วก็ปลดล็อกกุญแจเหมือนเดิม มันก็จะปลดล็อกได้เหมือนตอนที่เราออกแบบหัวเว็บไซต์ โอเค เมื่อปลดล็อกกุญแจเสร็จแล้ว เราจะทำหน้าข้อมูลต่างๆ เริ่มตั้งแต่หน้าแรก หน้าแรกคือตรงนี้ หน้าแรกในที่นี้คือคุณครูอยากให้นักเรียนใส่ข้อมูลประมาณว่าเราจัดทำเว็บไซต์นี้ขึ้นเพื่ออะไร ซึ่งคุณครูบอกนักเรียนไปแล้วและให้นักเรียนเตรียมข้อมูลไว้แล้ว คุณก็เพียงแค่กลับมาที่โฟลเดอร์งานของตัวเอง แล้วมาเปิดไฟล์ Word ที่ครูให้เตรียมไว้ที่เตรียมไว้ทำ Pop up ซึ่ง Pop up กับเว็บไซต์เราจะใช้ข้อมูลเดียวกัน เปิด Word ขึ้นมานะคะ หน้า Word หน้า Word เตรียม Pop up เอาใหม่ คุณครูเปิด มันยังเปิดไม่ได้ รอแป๊บหนึ่ง ถ้านักเรียนไม่เตรียมไว้ นักเรียนจะทำช้านะ นักเรียนควรที่จะเตรียมข้อมูลไว้ก่อน มาแล้ว นี่คือที่ครูเตรียมไว้ ชื่อเว็บไซต์ หน้าแรก ในหน้าแรกนี้ครูพิมพ์ไว้แล้ว ครูเตรียมไว้แล้ว ครูก็เพียงแค่ Copy นะ ตัวหนังสือเราไม่จำเป็นต้องพิมพ์เองนะคะ ใน Photoshop เรา Copy วางได้ Copy พอ Copy ก็กลับมาที่นี้ จะใส่ตัวหนังสือก็คลิกเลือกที่เครื่องมือตัว T นะคะ ตัว T ตัว T คลิกหนึ่งครั้ง เมาส์กลายเป็นเหมือนตัว T เอาไปวางหนึ่งครั้ง แล้วก็ Ctrl V วางเลย เมื่อ Ctrl V เสร็จแล้วสังเกตว่าตัวหนังสือเรามันจะยาวพืดไปฝั่งนู้นเลย และตัวหนังสือถ้ามันใหญ่ไป เราต้องการจะปรับให้มันเล็ก มันยาวพืดใช่ไหมคะ เราจะปรับทีเดียวเลย ปรับให้มันตัวหนังสือเล็กทีเดียวคือ Ctrl A เลือกทั้งหมด แล้วก็ย่อขนาดตัวอักษรลง ครูเอาสัก 20 20 แล้วกันครูพิมพ์เลย 20 ในส่วนของขนาดตัวอักษรแล้วแต่พอเหมาะพอดี แล้วแต่ฟอนต์แล้วแต่ที่นักเรียนชอบนะคะ อย่าใหญ่ไปอย่าเล็กไป เมื่อปรับตัวอักษรได้หมดแล้ว ต่อไปเราก็เพียงแค่เอาเมาส์มาคลิก เอา cursor มาคลิกตรงนี้เพื่อที่จะตัดบรรทัดลง ตัดบรรทัดลง ตัดบรรทัดลง อย่างนี้ ครูให้นักเรียนเตรียมเป็นข้อมูลทำ pop up ไว้ใช่ไหม มันอันเดียวกัน นักเรียนก็แก้ตรงนี้เป็นคำว่าเว็บไซต์ SITE เว็บไซต์ นักเรียนก็แก้ข้อความให้มันสอดคล้องนะคะ เว็บไซต์นี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา อันนี้คุณทำเองนะ สมมติว่าคุณครูแก้แล้ว คุณต้องแก้ให้มันเป็นตามเนื้อเรื่องของตัวเอง ของแต่ละห้อง ของแต่ละคน แก้เองนะ อันนี้สมมติว่าครูแก้นะ สมมติว่าครูแก้เสร็จแล้ว สมมติว่าครูแก้เสร็จแล้ว ครูก็ใช้ move to เหมือนเดิม แล้วก็จัดวางให้มันโอเค จัดวาง พอจัดวางได้แล้วใช่ไหม มีแค่กระดาษกับนี้ดูไม่สวย ครูอยากได้รูปภาพมาแปะ มาวางให้มันดูสวยกว่านี้ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เหมือนที่เราออกแบบหัวเว็บไซต์ไปที่ไฟล์ Open ไปเลือกรูปภาพมา รูปภาพที่เรามีอยู่เนี่ย เลือกมา ครูจะเอารูปนี้อย่างเงี้ย Open ออกมา ปลดล็อกกุญแจ โอเค ใช้ Move to เหมือนเดิม ลากมาใส่ คลิกค้างไว้ ปล่อย มันใหญ่ใช่ไหม Move to นี้อย่าลืมติ๊กถูก 2 อันนี้นะคะ ติ๊กถูกแล้วแล้วก็ย่อลง ย่อลง ถ้านักเรียนอยากให้ภาพมัน ย่อได้สมส่วนคือกดชิปค้างไว้ด้วย แล้วก็ย่อ ได้แล้วครูก็มาวางมาแปะ อันนี้คือทำแบบหยาบๆนะ ปล่อย ครูจะวางตรงนี้ พอวางตรงนี้เสร็จแล้วครูก็ enter หนึ่งครั้ง สังเกตไหมคะว่า ถ้าเราจะเอารูปภาพนี้เป็น BG เป็นพื้นหลังแทนสีเขียวเลย สมมุตินะ มันจะทับตัวหนังสือใช่ไหมคะ มันทับตัวหนังสือ เพราะว่า layer รูปภาพมันอยู่บนตัวหนังสือ มันเลยทับ คุณก็ต้องเอา layer รูปภาพนี้ ลากลงมาไว้ข้างล่าง อ้าว ลากไม่ได้ ทำไมลากไม่ได้ ถ้าลากไม่ได้ enter ก่อนหนึ่งครั้ง ลากมาไว้ข้างล่าง นี่ตัวหนังสือก็จะมาอยู่ข้างบนให้เรา สมมุติว่าครูจะเอาภาพนี้เป็น BG พื้นหลังเลย สมมุตินะ อันนี้คือคุณจะทำยังไงก็ได้ หรือจะเอาเป็นหลายๆภาพมาแปะ มาแปะ มาแปะก็ได้ แล้วแต่เรา แต่อันนี้สมมติว่าครูจะทำแบบนี้ ครูก็ ขยายภาพให้มันพอดี enter หนึ่งครั้ง สังเกตไหมคะว่าตัวหนังสือมันไม่ชัดเจน เพราะมันมีภาพอยู่ด้านหลัง วิธีการคือใส่ ขอบให้ตัวหนังสือมันจะได้อ่านชัดเจนมากขึ้น เอาเมาส์มาคลิกที่ layer ตัวหนังสือก่อน ไปที่ FX ด้านล่างนี้ ใส่ FX ใส่ Effect ตัวนี้ คลิก แล้วก็ stroke เหมือนเดิมเลย เหมือนที่เราใส่ให้หัวเว็บไซต์เลือกสี ถ้าโทนสีขาวส่วนมากแล้วตัวหนังสือมันจะอ่านชัดขึ้นเลยนะคะ ครูก็เลือกสีขาวดีกว่า มันจะได้ชัดๆก็โอเค อยากให้มันใหญ่มันเล็กแล้วแต่เรานะ อันนี้ครูว่าใหญ่ไปก็ไม่สวย ครูก็เอาสัก2ให้มันชัดขึ้นแล้วก็โอเค สังเกตไหมคะว่าเสร็จแล้วมีรูปภาพประกอบ มีตัวหนังสือข้อความ ข้อมูลของแต่ละหน้า เสร็จแล้วใช่ไหม ยังไม่พอครูอยากได้รูปภาพมาประกอบอีก ก็มาที่ไฟล์ Open เลือกไปอีกรูปภาพหนึ่ง เอารูปภาพไหนดี สมมุติว่าครูจะเอารูปนี้ ไม่เอาดีกว่า ครูเอารูปนี้ รูปรถครูก็ Open ทำเหมือนเดิมค่ะ ปลดล็อกกุญแจ ใช้ Move to คลิกค้างไว้ลากไปใส่ หน้าที่เรากำลังทำงาน ปล่อย พอปล่อยเสร็จปุ๊บ มันอยู่ข้างบนใช่ไหมเนี่ย เอามาไว้ข้างล่าง นี่ แล้วมันใหญ่ไป ครูก็ย่อลง ย่อลง ย่อลงประมาณนี้ Enter หนึ่งครั้ง สังเกตไหมคะว่ามันมีพื้นสีขาวมันไม่สวย อันนี้ครูสอนเพิ่มเติมนะ ถ้าใครจะใช้ ไม่ใช้ก็ได้ คือเราอยู่ที่ layer รูปนี้ถูกแล้ว เราจะมาใช้เครื่องมือนี้ 2 3 4 อันที่ 4 นะ คลิกค้างไว้ มันจะเป็นเครื่องมือ Quick Selection Tool กับ Magic Wand Tool เราจะใช้ไม้กายสิทธิ์นะ ครูจะชอบเรียกว่าไม้กายสิทธิ์ Magic Wand Tool เลือกอันที่ 2 มันจะเป็นเหมือนไม้กายสิทธิ์ให้เราเอาไปจิ้มตรงพื้นสีขาว มันจะมีเส้นปะ แล้วกด delete ที่แป้นพิมพ์ สีขาวหายไปเลย คือเราจิ้มที่สีไหน มันจะลบสีที่คล้ายๆกันกลมกลืนกันออก สมมติว่าครูอยากลบอีก สีขาวครูก็ delete ทิ้ง สีขาว delete ทิ้ง สีขาว delete ทิ้งเนี่ย ประมาณนี้นะคะ delete ทิ้ง เมื่อ delete พอแล้ว แล้วมันยังมีเส้นปะอยู่ ให้คุณเอาไม้กายสิทธิ์เนี่ย ไอ้ Magic Wand Tool เนี่ยไปจิ้มที่เดิมนี่แหละ ให้มันหายไปแค่นี้เอง คุณก็ได้รูปภาพอันที่ 2 มาประกอบเรียบร้อยแล้ว ครูเรียบร้อยแล้ว ครูพอใจแล้ว หน้าแรกเรียบร้อยแล้ว ทำข้อมูลหน้าแรกเรียบร้อยแล้ว เราจะเซฟไว้เป็น 2 แบบเหมือนตอนที่เราทำหัวเว็บไซต์เลยค่ะ ไปที่เมนูไฟล์ Save As ให้ตั้งชื่อ ตั้งชื่อ ตั้งชื่อ เป็นภาษาอังกฤษหรือตัวเลขนะคะ สมมุติว่าอันนี้คือหน้าที่ 1 ใช่ไหม หน้าแรก ครูก็เลยตั้งชื่อว่า 01 ตั้งชื่อรูปภาพว่า 01 Save As นะคะ 01 ตรงช่อง Format เป็น Photoshop .psd ทำเป็น Photoshop เก็บไว้เพื่อว่านักเรียนอยากกลับมาแก้ไข นักเรียนเปิดไฟล์นี้แล้วมาแก้ไขทีละ layer ได้เลย กด Save เอาไว้ในโฟลเดอร์ Image เหมือนเดิม Save รอแป๊บหนึ่ง เมื่อเซฟเสร็จแล้วไปที่ไฟล์ แล้วก็ Save As เหมือนเดิม Save As ตั้งชื่อ 01 เหมือนเดิม แต่ตรงช่อง Format นะคะ เปลี่ยนเป็น JPEG เหมือนที่เราทำกับหัวเว็บไซต์ เปลี่ยนเป็น JPEG ตัวนี้นะ JPEG ตัวนี้ JPEG แล้วก็กดคำว่า Save ชื่อก็ชื่อเหมือนเดิม คุณภาพรูปภาพก็เลื่อนเป็น 12 โอเค Save มาสังเกตดูในโฟลเดอร์เรานะ เมื่อกี้เราเซฟไปในโฟลเดอร์ Image ดับเบิลคลิกเข้ามา เราจะได้ภาพหน้าแรก ข้อมูลหน้าแรกที่มีรูปภาพมีข้อมูลเรียบร้อยกับไฟล์ Photoshop เอาไว้แก้ไขแบบนี้ ให้นักเรียนทำแต่ละหน้าให้ครบ นั่นก็คือทำเหมือนเดิม หัวข้อที่ 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ 10 หัวข้อที่ 9 วิดีโอนักเรียนไม่ต้องทำนะ ครูจะไปพาแทรกใน Dream เลย ส่วน 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ 10 ทำเหมือนเดิมคือ อันนี้เราได้แล้วใช่ไหม แล้วก็ปิดออก ปิดออก no เลยนะคะ no เลย เพราะเราเซฟแล้ว อย่างอื่นเรา no ออก แล้วคุณก็ไปที่ไฟล์ Open เลือกรูปภาพที่มันเป็นภาพพื้น ขนาดเหมือนเดิมอะขนาดเนี้ยทำไมเราต้องเอาขนาดเท่านี้เหมือนเดิม เพราะว่าอะไร พอเราเอามาแทรกในดีมมันจะได้เท่านี้พอดี มันจะไม่เกินไม่ขาดไม่เหลือนะคะ กลับมาที่ Photoshop เลือกภาพนี้เหมือนเดิมที่เป็น JPEG นะ คลิก Open ปลดล็อกกุญแจ โอเค ทำข้อมูลหน้าต่อไปตามที่คุณหาข้อมูลไว้ ข้อมูลอันที่2คุณก็ก๊อปไปวาง มีรูปภาพมาประกอบ แล้วก็เซฟเป็น Photoshop กับ JPEG เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันในวิดีโอหน้า